สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะ ขอเชิญชมการแสดงของ Amazing นสปทนะคะ
อันนี้ชุด Amazing นะคะ Amazing ดูสาวงามสบายเขียวคนที่สี่นะคะจำได้ไหมคะว่าใคร ท่านี้เรียกว่า ชักแป้งผัดหน้านะคะ นี้สอดสร้อยมาลาแปรนะคะ ท่านี้ท่าอะไรก็ตั้งชื่อเองนะคะ ระวังต้นไม้หักค่ะ ท่านี้นะคะ กำลังเสริมความงามนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะได้หล่อได้สวยกันทุกๆคน คนหน้านั้นถ้าสังเกตดีๆจะเห็นอยู่ที่กล้องวิดีโอประจำทุกๆงานนะคะ สำหรับฝ่ายชาย เสร็จงานนี้แล้วคงจะต้องใช้ยาดม2กระปุกขอสั่งจองปฐมอโศกเลยค่ะ
เร้าใจ ตื่นเต้น เร้าอารมณ์ เปิดไฟเลยครับ ละครเรื่องนี้มีชื่อว่า มีชื่อที่ สะเทือนใจ เร้าอารมณ์ ในความรู้สึก ของครอบครัว ที่มีลูก เป็นนักศึกษา ว่าความฝันนั้น สิ่งที่รอคอยนั้น เมื่อไรจะ ได้เจอ สภาพเศรษฐกิจ ความเป็นอยู่ สภาวะสังคม ก็ต้องยุ่งเหยิงเป็นธรรมดา ขอเชิญท่านพบกับ ทางสายนี้ที่รอคอย
โลโล ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ สโมสรศิษย์เก่านักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับ ชมรมนักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรมแห่งประเทศไทย ขอเสนอ ละครสะท้อนชีวิต ในท้องเรื่อง ทางสายนี้ ที่รอคอย ขอเชิญพบได้ณบัดนี้ ณชนบท หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง
อ้าวพี่แนม
อ้าวเนนครับ
เอาก่อนหยุด
ผมดีใจนะที่พี่มา
ดีใจเลยครับพี่มาครับจะนั่งผม
พี่นั่งก่อน
พี่จำได้ เมื่อ5 ปีที่แล้ว ตอนที่แม่เรายังมีชีวิตอยู่ แม่ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงมากยุทธน้องกรจำได้ไหม
จำได้ครับ
ผม
ตอนนั้น แม่เรายังแบกเสียงแบบจอบ ไปทำนาทุกวันเลยครับ
คิดไม่ถึงเลยจริงๆ คิดไม่ถึงเลยจริงๆครับพี่ ว่าแม่ จะจากพวกเราไปเร็วขนาดนี้ครับ
ผู้พี่ ยังจำวันเวลาที่เราอยู่ด้วยกันได้ไหมครับ
จำได้น้อง
จำได้
พี่จำได้เสมอ ช่วงเวลานั้น เราสามคนพี่น้องต่างมีความสุขตามประสาของเรา พี่ยังจำได้ก่อน
เสียงของแม่ ตลอดเวลา เสียงของแม่ที่คอยปลุกพวกเรา ให้ตื่นจากความขี้เกียจ
ลูก
ให้ตื่นจาก นอนตื่นสาย
ลูก ตื่นตื่นเถอะลูก ลุกขึ้นมาช่วยแม่ทำงานเร็วลูก จะนอนไปถึงไหนกันลูกตื่นตื่น
น้องเลย ตอนนั้นน่ะพวกเราไม่เคยตื่นเลยถึงแม้จะปลุกอย่างไร จนแม่ต้องเอาไม้เรียว มาตีพวกเราทั้งสามคน พวกเราก็วิ่งหนีกันคนละทางสองทาง แต่แม่เราไม่เคยบ่นเลยสักคำเดียว
ตลอดเวลา รอยยิ้มของแม่ เต็มไปด้วย ความอบอุ่น พี่เนนครับรอยยิ้มของแม่ เป็นไปด้วยความเห็นอกเห็นใจเราครับผมคิดถึงแม่ครับพี่เนนครับ
พี่ก็คิดถึงแม่น้องก่อน
ตื่นขึ้นมาแต่เช้า แม่หุงข้าวต้มปลา จวนจะได้เวลา ไปท้องนาอีกครา ทุกวันคืนแม่ก็ยังเฝ้าหวัง ดังแสงทองส่องฟ้า ลูกแม่นั้นไปศึกษา ในสังคมชาวกรุง ตาแม่มองลูกรัก วันที่เจ้าจากไป แม่เคยทุกข์ทนเพียงใด และลูกไกลอกตรม เมื่อลูกจบ จากการศึกษา แม่คอยตั้งตาชื่นชม ลูกอย่าลงร่าเริงสังคม จงหวนคืนบ้านนา นาก็คือความหวัง ดังชีวิตจิตใจ จนเดือนดับ หลับล่วงไป ไกลหนทางลูกจร ม่านเมฆบดบังในตา สายกาไม่คืนกลับหอน ทุกคืนวันแม่มิได้หลับนอน คอยเจ้าย้อนบ้านนา
แล้วกลับมาตอนนี้พี่สองคนกลับมามีอะไรได้ พี่ก็รู้ว่าแม่จากไปแล้วอ่ะ แล้วพี่กลับมามันมีอะไรดีขึ้นมา
ตื่นขึ้นมาแต่เช้า แม่หุงข้าวต้มปลา จวนจะได้เวลา ไปท้องนาอีกที ทุกคืนวันแม่ก็ยังเฝ้าหวัง หวังถึงวันสุดท้าย รอจนแม่ถึงวันสิ้นใจ คงได้พบลูกชาย
ก่อนแม่จะตายนะ แม่ ถามถึงพี่ตลอดเวลาเลย แล้วพี่ไม่โผล่หัวมาเลยอ่ะ
พี่เสียใจ น้อง พี่เสียใจว่าตอนที่แม่ตายพี่ไม่ได้มาดูแลพี่ไม่ได้มาเห็นใจแม่ แต่ขณะนี้พี่ก็กลับมาแล้วใช่ไหม
ผมเขียนจดหมายหาพี่ตั้งหลายฉบับ
ก่อน
พี่ไม่ตอบผมมาเลยอ่ะ
ต้องฟังพี่เขาบ้าง ก่อนต้องเข้าใจนะว่า พวกพี่ พยายามแล้ว แต่ว่า มีหลายสิ่งหลายอย่าง มีหลายสิ่งหลายอย่างสำคัญที่พี่ต้องทำนะก่อน
อะไรที่พี่คิดว่าสำคัญกับแม่ ฮะ แม่ตายไปแล้วพี่กลับมามันได้อะไรขึ้นมา
น้อง แม่เราตายแล้วน้องยังมาทะเลาะกันอีกเราจะเสียใจถึงไหน ก่อนเข้าใจไหม ตอนที่แม่มีชีวิต
ไม่จริงผมไม่เชื่อ พี่อย่ามาหลอกผมเลย
แม่ต้องการให้พี่เรียนสูงๆ
ก่อน ใจเย็นเดี๋ยวมา
มีหน้ามีตาในสังคมมีรถขับเหมือนชาวบ้านเขา
นั่งก่อนมานั่งก่อนเดี๋ยวฟัง พี่ก่อน ก่อนต้องเข้าใจนะแต่ก่อนจำเคยจำคำที่แม่ เคยพูดกับเราได้ไหมก่อน แม่ ไม่อยากให้พวกเราสามคน ต้องมาลำบากเหมือนพ่อ พ่อต้องทำงานหนัก จนพ่อต้องป่วย ไม่สบาย เพื่อจะส่งให้พวกเราได้เรียนสูงๆมีหน้ามีตาต่อสังคม นี่คือความหวังของแม่นะก่อนต้องจำไว้
พี่รู้ไหม พี่และแม่ ต่างต้องตกอยู่ในอำนาจของสังคม พี่รู้ไหม
ก่อน แกรู้ได้ยังไง
ฮะ รู้สิทำไมผมไม่รู้ เวลาพี่จากไปนะ แม่พูดถึงพี่ตลอดเวลาเลยและสิ่งของทุกพี่อ่ะที่ใช้อยู่ตลอดเวลาเนี่ย แม่กลับไว้ เอาไว้อย่างดู เก็บไว้อย่างดีเลยเพื่อรอพี่กลับมาใช้มัน
พอนะพอ หยุด ลุกขึ้นน้อง ลุกขึ้นเถอะ นะ ที่น้องพูดได้ถูกแล้ว ลุกขึ้นเถอะน้อง เอาละพี่เข้าใจ พี่เข้าใจ
จริงๆแล้วนะ แม่ก็อยากให้ผมไปเรียนต่อที่กรุงเทพเหมือนกันแต่ผมไม่ไป เพราะผมรู้ว่าแม่ต้องอยู่คนเดียว แม่คงเหงา แล้วใครล่ะ จะหุงข้าวให้แม่ ช่วยแม่ไถนา พี่ก็รู้ว่าแม่ก็แก่ลงทุกปี
ด่าพี่เถอะน้องประนามพี่เถอะพี่ผิด เอาล่ะ
พี่ครับ กลับมาอยู่บ้านเราเลยครับ ถึงแม้ว่า ผมไม่มีโทรทัศน์ ไม่มีวิดีโอ ไม่มีรถ แต่ผมก็ปลูกข้าวพี่กินได้ เลี้ยงพี่ได้ ผมอยากให้พวกเรา กลับมาอยู่บ้านเรา เหมือนตอนเด็กๆ บ้านหลังนี้ ยังยินดีต้อนรับพี่อยู่เสมอนะครับ กลับมาเลยครับ
ไกล โอ้ไกล จากพ้น เราจากมา ด้วยการก้าวยาง จาก รอยยิ้มเจ้าเอ๋ย ใคร เราเคย ใคร เราเคย พี่น้องเอ๋ย จะเล่า ให้ฟัง
ครับ
ตามทิวเขา ที่ยาวเหยียดฟ้า ตามหมู่ปลา ลำธารใส สด ตามหมู่คน ที่รักเลิกรา ไป จากมา ใจ ฝากฝัง ฝากไว้ ในแผ่นดิน ดิน เคยนอนสะท้อนอุ่นกาย มองยอดไม้เมื่อยามแรกเพ ปลีกิ่งรวงเป็นพวงพุ่มใบ น้ำ ที่ไหล หลั่งลงจากดอยใจ เจ้าลอยไปตามท้องทุ่ง มุ่งสู่เมืองเฟื่องฟุ้งแปลกตา
ต่อไปเราคงจะกลับมาทำ
เจ้าเคยยิ้มเคยแย้มเบิกบานสนุกสนานท่ามกลางของเพื่อน เคยพูดเตือนและสนทนา เจ้าเคยฝันถึงวันที่ดี มาบัดนี้มีอาจพบหน้า อยู่ไกลตาแต่แล้วไกลตีน แผ่นดิน ที่หอม แผ่นดิน ที่ตรอม จะกอดจะไว้ ยังไอ อุ่นกัน รักเจ้าไว้ ยังไออุ่นกัน ฝัน และฝันให้ไกลที่สุด เจ้ามนุษย์เจ้าหวังสิ่งใด รักเจ้าไว้ยังไออุ่นกัน ฝัน และฝัน ให้ไกลที่สุด เจ้ามนุษย์เจ้าหวังสิ่งใด
เอาละ พี่เข้าใจแล้วน้อง พี่เข้าใจน้องของพี่ทุกคน พี่เข้าใจก่อนว่าน้องก่อนมีความรู้สึกอย่างไร พี่สัญญาน้อง ว่าพี่จะกลับมา พี่จะกลับมาช่วยน้อง ทำนาทำไร่ นาที่พ่อกับแม่เราเนี่ย ที่ท่าน มีให้เรา มันเป็นสมบัติอันล้ำค่า ที่ท่านหามาด้วยสองมือของท่านเนี่ย ต่อจากนี้ไปพี่สัญญา ว่าพี่จะรักษามันไว้ด้วยสองมือของพี่เอง น้องเชื่อมั่นที่ตัวพี่ยุทธ
น้องกร พี่เนนครับ ให้เวลาผมอีกสัก ปีครึ่งนะครับผมก็จะเรียนจบแล้ว
ครับ
ผมให้สัญญาน้องกรและพี่เนนว่า ผมจะกลับ มาอยู่กับน้องกร และพี่เนนด้วย เราจะกลับมาทำไร่ทำนา ผมจะนำความรู้ที่ได้จากการเล่าเรียน นำมาพัฒนาบ้านเกิดเรา เราจะอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องนะ
น้องถูกต้องแล้ว
ผมจะกลับมาอยู่กับกรและพี่เนนครับ ผมรักพี่เนนครับ ผมก็รักพี่เนนครับ
พี่ก็รัก พี่ก็รักกรพี่รักยุทธ น้อง แม่เราก็จากเราไปไกลแล้วล่ะ แต่สมบัติอันล้ำค่าของแม่ น้องกรน้องยุทธรู้ไหมว่าคืออะไร สมบัติอันล้ำค่าที่แม่ฝากให้พี่ก็คือน้องทั้งสองไงครับ ก็คือผืนนาไงครับ พี่สัญญากับน้อง ว่าพี่จะกลับมา ทำหน้าที่ของแม่แทนแม่ที่จากไปต่อจากนี้ไป นะครับน้อง
ผมรักพี่กรณ์ครับผมรักน้องกรณ์และพี่เนนครับ ผมจะรอพี่กลับมา
พี่ก็รักน้อง พี่รักน้องที่สุดเลยน้อง
คุณตาลึกนะคะขนาดนี้รถรออยู่ที่โรงครัวนะคะคุณตาลึกขนาดนี้รถรออยู่ที่โรงครัวค่ะ
นั่นแหละ
รุ่นเล็กก็มี
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงในค่ำคืนนี้นะคะ ขอเชิญนักแสดงอย่าเพิ่งลงนะคะ พรุ่งนี้ยังมีการแสดงบนเวทีแห่งนี้อีกนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้เดินทางกลับก็ขอเชิญชมการแสดง ที่นี่ด้วยนะคะสำหรับคืนนี้พวกเรานักแสดงพิธีกรทุกๆคนขอลาทุกๆท่านณบัดนี้ค่ะ
ขอโอกาสนะครับ คุณมโนกับคุณฟ้าใหม่นะครับรถจะออกแล้วครับ รีบไปที่รถด่วนเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็รายการจบแล้วขอเชิญทุกๆท่านนะคะผู้ชมหันไปกราบสมณะพร้อมๆกันนะคะ ขอประกาศนะคะคุณเพนประภาอาจารย์สำรวยรออยู่ที่ข้างเวทีนะคะคุณเพนประภาอาจารย์สำรวยรออยู่ข้างเวทีบริเวณเครื่องเสียงนะคะ
ไปแยกย้ายกันนอนพักผ่อน พบกัน 3:30 ที่เก่าเวลาเดิม ใต้ศาลาเฮือนใหญ่
โล